ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูพลังงานไพ่นะคะ ในหัวข้อที่ว่าความสุขที่คุณสามารถสร้างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เดี๋ยวลองมาดูพลังงานไพ่ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปทุกท่านนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เข้ามาชมคลิปครั้งนี้นะคะ โปรดจงเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ คุณเป็น King of Swords นะคะ คือราชาแห่งการตัดสินใจและลงมือทำอะไรทุกอย่างที่มันเป็นความยุติธรรมเที่ยงตรงนะคะ แล้วก็ลงมือทำด้วย เหมือนกับลงมือทำแล้วสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆได้ประสบความสำเร็จได้ด้วยของตัวของคุณเองค่ะ คุณกำลังจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการการทำงานนะคะ หรือการทำอาชีพบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองคิดว่าคุณตัวคุณเองสามารถที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะณตอนนี้มันอาจจะมีความกังวลใจ ความ ความ ความลังเลใจ ความทุกข์ใจอะไรบางสิ่งที่ที่มันกำลังทิ่มแทงตัวของคุณเองอยู่ เหมือนกับ โอกาสดีๆมันเข้ามาแล้ว แต่คุณก็ยังไม่กล้าตัดสินใจที่จะลงมือทำสิ่งนี้นะคะ หากคุณตัดความกังวลใจความกลัวออกไปได้นะคะ คุณสามารถที่จะพบโอกาสดีๆในชีวิตของคุณได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาก็คือความสุขค่ะ ความสุขที่คุณต้องการ ซึ่งมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากตัวของคุณเองนะคะ ความสุขนี้คือความสุขที่คุณปรารถนาก็คือต้องการที่จะเอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วคุณต้องการที่จะ เอาชนะใครบางคนด้วยเนาะ เหมือนกับบางสิ่งที่คุณได้เผชิญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนรอบข้าง คนที่เข้าผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอยากที่จะโชว์ศักยภาพให้เขาเห็นนะคะ คุณอยากให้เขามองเห็นคุณค่าของคุณ ได้ได้รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีคนเป็นคนที่มีความเก่ง เป็นคนที่มีความชาญฉลาด แล้วคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จได้ อยากให้คนคนนั้นนะคะ ยอมรับในตัวคุณนะคะ ซึ่งโอกาสทุกอย่างในชีวิตของคุณมันกำลังก้าวเข้ามาแล้วค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับ ถูกจัดสรรตรงเวลาตรง ในในสิ่งที่แบบเหมือนกับมันเป็นจังหวะชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งณตอนนี้คือ จักรวาลจัดสรรยื่นโอกาสมาให้กับคุณแล้วนะคะ ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะคะ คุณ เป็นคนที่ชอบอ่าช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเนาะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่คุณที่คุณทำนะคะคุณ คุณไม่เคยคิดที่จะแบบ เห็นแค่ประโยชน์ส่วนตนเนาะทุกสิ่งในชีวิตคือหากคุณคิดจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะต้องประกอบไปด้วยคุณความดีด้วยนะคะความความเที่ยงธรรมความยุติธรรมเนาะแล้วก็การช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่นซึ่งสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งดีๆที่คุณกำลังจะได้รับตอบแทนตอบแทนแล้วนะคะจะมีคนดีๆคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งมันจะทำให้คุณได้รับ เหมือนกับได้รับโอกาสดีๆในชีวิตเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะเนื่องจากคุณความดีที่คุณทำนั่นเองเนาะ คุณจะกลายเป็นราชินีแห่งความสุขค่ะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่คุณตัดสินใจนะคะหากคุณลงมือทำแล้วก็ตัดความกังวลใจออกให้หมดนะคะกลับมารักตัวเองกลับมามองเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะคุณก็จะกลายเป็นคนที่สามารถที่จะสร้างความสุขด้วยตัวของคุณเองได้นะคะขอให้คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยตัวของคุณเองมากๆนะคะขอให้คุณโชคดีนะคะ